Target. Sorted. My ult is ready.
มาเก็ตตัวมาเก็ตตัว
กระเฟชชี่
One enemy remaining.
Four in the dark.
A.
Have a kit.
One enemy remaining.
ตัวบอดตัวบอด
A.
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
Critical hit.
โอ้ยเฮียอยู่ซ้าย
อะไรนะ
สโมกไปแล้วสโมกจะหมดแล้วข้างบนตัวหนึ่ง
Kill their omen. Bring them down. Reloading.
การเด่นตัวหนึ่ง
Ugh.
ไอ้กล้อง
One enemy remaining.
โอ้ยคมจ้ะ
การเด่นไอ้เนี่ยเนี่ย
Here.
Did I get
Bring them down.
ข้างบนตัวหนึ่ง
Walk out.
ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
กดได้กดได้พี่เจมกดได้
สโมกละ
Smoke.
ไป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 
Blinded.
การเด่นสองการเด่นสองการเด่นสอง
Reload.
One enemy remaining.
โอ้ยคลาสสิกแรงไปเฮียแปดสิบแล้ว
Reload.
Scout destroyed.
เฮ้ยยังไม่ทันมองอะไรเลย
สโมกนะจะเอายังหนุ่มๆห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่าพี่เจมมา มองแล้วมองแล้วมองแล้วกดได้
ไป
Smoke. Blinded. Have one of these.
โอ้ยเฮียโคตรเยอะชอบก็จัดประหยัดทำไมสโมกภายในห้าสี่สามสองหนึ่งปิ้ว
Dropping smokes.
รอขอก่อน
Have one of these.
รอสแกนก่อน
Target down.
คุยจะติดมาเก็ตตัวหนึ่งโอ้
Sorted. My ult is ready.
มาเก็ตตัวมาเก็ตตัว
กระเฟชชิ่ง
One enemy remaining.
Four in the dark.
A.
กระเฟชชิ่ง
ไอ
อุ้ยไม่เห็นนะ
Thirty seconds left.
No peeking.
อยู่เวตัวหนึ่งแล้ว
Last player standing.
มองนะ
Hawk out. Dropping blinded. I'll find you. Here. Catch.
บอลบอลปะ
That's three.
ปิดประตูยัง
Spike planted.
เอ้ย
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อุ้ยมันเฮเว่นตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ระวังซ้ายนะระวังระวังซ้ายออกเออ
ไอไปดูข้างบนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้
One enemy remaining.
ผม เดี๋ยวรอให้
Get out of my way. Reloading. Time to
สโมองนะ
Dropping smoke.
มันมีขวาว่ะเร็วสองตัวหนึ่ง
จะมาแล้ว
Bring them down.
ไม่เห็นหรอ
เกมกดเลย
I'll find you.
น่าอยู่แบ็ค
Bring them down.
เฮ้ยโดนน้อยโดนน้อยโดนน้อย
โดนน้อย
ไอ้เหี้ย
สองตัวข้างล่างสองตัวข้างล่างสองตัวเลย
บอดพอดี
รอให้อุ้ยเหี้ยไม่เห็นปะวะ
เอสองกลาง
Last player standing.
Back like I never left.
เอาแม่งเลย
อยู่
เอาแม่งเลย
ตัว
เอาแม่งเลย
One enemy remaining.
เอาแม่งเล ย
มาสุดอยู่กลางวัดไกลเพชรอยู่อะ
Drop in a smoke.
เอาแม่งเลย
โอ้ยจอช้าเกิน
รอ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 
จออย่างช้า
อยู่บนหัวเลย
จอโคตรช้า
ลงแล้วลงแล้ว
And that's another dead one.
ไปเมื่อกี้
จนนะระวังลูกซอง
Bring them down.
ไม่จอด
เฮ้ย
Reloading.
Hawk out.
จะเข้าบอก
Blinded.
สโมกห้าสี่สามสองไป
Dropping smoke. Have one of these. Blocking sight. Hawk out. Blinded. Where are
ปิดประตูนะ
โอ้สามตัวสามตัวสามตัว
You should run.
มาเอาหลังมาได้ยังไงอ่ะมาได้ยังไง
ตาม
โอ้ยเหี้ย
Last player standing.
โอ้ยิงไม่โดนไอ้สัตว์มีหลังด้วยเหรอ
ถ้าพี่โยนมาแหละผมถือ
เฮ้ยคือรู้เลยอ่ะยืนบนรถอ่ะ
ไปสองรอบ
เออเลย
มิดเอนี่ตัวหนึ่งเจ็บ
Got him. Reloading.
เข้าบีเปล่า
Hi. Bye.
คือของซูเปอร์
No peeking.
เฮ้ยอยู่ในรูปอยู่ในรูปอยู่ในรูปกับมาเก็ต
My ult is ready.
เอได้นะ
เอไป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 จ้ะ
เจี๊ยบ
นี่ไม่น่ามา
เฮ้ยอย่าสร้างเรื่องอย่าสร้างเรื่อง
One enemy remaining.
Have one of these. You. Marked one.
Hawk out. Blinded.
เฮ้ยอะไรยิงกูอะ
Reloading. Reloading.
สโมองนะ
Dropping smokes.
ตบได้ไง
Reloading.
ติดเราไม่น่ารำคาญแต่ดูหลังไว้เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
Where are you? Hawk out.
เฮียโดนบอล
แฟดนะ
เข้ามาแล้วนะ
จะปิด
market สองตัว
market สอง
ที่โดน
market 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 op market op เฟสเฟสเฟสเจ็บ
Like I
One enemy remaining.
ดิ้ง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 
Think I'll stay then.
โอเค
ห้าสี่สามสอง
โอ้ยเต็มเลย
โอ้ my god
ตีไม่ปาดนั่นปาดได้
เอ้า
Where are you?
เฮ้ยโอเค
Reloading.
smoke นะ
Dropping smokes. Found one.
เฮ้ยใกล้นี่
ขวาเยอะขวาเยอะ
Refreshing.
ตายละซอกตายละ
มันยิงแถบตัวหนึ่งอ่ะ
เขายิงแถบเหรอ
ใช่แถบหลัง
mid mid เอ้ย market
มีงานใช่ป่ะ
Planted the spike.
market เป็ด
One enemy remaining.
โอเคล่าล่าสุด market market
Dropping a smoke.
สแกนละไม่เก็บ op เลย
เฮ้ย
เข้าแล้วอุ้ย
มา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 แพดออก
Hawk out. Blinded.
Spike down A.
ตรงนี้
Right here.
อยู่ใต้
main กันใน site main กันใน site main กัน
อุ้ยกูเจ็บ
One enemy remaining.
ไอเฟสไม่ทำอะไรเลย
In a smoke.
เก็บ op เก็บ op อยู่อ่ะ
อ๋อมีตัว
No bother.
แล้วคิวใจวิ่งกลับคิวใจวิ่งกลับคิวใจวิ่งกลับ
ไปพี่เจมส์ผมรู้พี่คิดอะไรอยู่
B link นะลอง B link นะ
Pew pew.
นั่นแหละ
พิ้วพิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยดีเฟก
ปืนเดียว Guardian ดิเฮียเฮียโอ้
มีโคตรเยอะมีโคตร
มีเหรอจ้ะ
อะไรตกหมดแล้ว
No peeking.
อันนี้ตก
เฮ้ยมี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 แดดมีแดด
ของตกของตก
เลิกเล่น
Have a kit. That's a kill.
ไม่ต้องไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเดี๋ยวมีดไปไล่ฟันมันแบบ
หน้า B main นะสแกนมา
เงียบ
Hawk out. Enemy spotted mid.
Mid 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 top mid top mid top mid เจม
One enemy remaining.
ลิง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 
เวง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 โอ้ยเขียวโอ้ยแฟดเขียวโอ้ยโอ้ย
โดนบอดโดนบอด
Promise me you won't try that
เออ
โอ้โห
Here. Cat.
เฮ้ยเฮียเจอเข้ามาแล้ว
Mark one.
เจ็ดอยู่มุม
No peeking.
เฮ้ยมีเหรอ
เออมิด
Right where I thought.
แต่ผมน้องเฟซเข้าลงข้างล่าง
อยู่ไม่ลืมเข้าแบงค์ได้เข้าแบงค์ได้
เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวนะใต้พี่เวท
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้เข้าข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ขวาขวาได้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 เอาตาย
Last player standing.
คุณประมาทนะครับคุณเล่นอุ้ยตกเข้าแล้วเข้าไปเข้าไปจัด
Spike planted.
Bring them down. Drop in a smoke.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นก่อนโอ้สองตัวน้องชายใต้ดินใต้ดิน
Last player standing.
อุ้ยโอ้ กูยิงโซว่าอยู่แล้ว
เอ
No peeking.
You should run.
เกมทำอะไรอ่ะ
Mark three. Bring them. You're blind with fear. You're blind.
เฮ้ย
Put your wish.
One enemy remaining.
There.
There.
ผมเองผม
เวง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 
I can't use that.
โอ้ย
Defender.